นิโคลัส แจ็คสัน นักเตะใหม่เชลซี มีดียังไงวันนี้ผมเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ และตอนนี้คุณกำลังดูช่องเด็กเชียร์บอลกับผมซัมเมอร์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ เชลซีประกาศเปิดตัวนิโคลัส แจ็คสัน สตาร์ทีมชาติเซเนกัลอย่างเป็นทางการจากบียาร์เรลด้วยค่าตัวประมาณ สามสิบเอ็ด ล้านปอนด์และเซ็นสัญญายาวถึง แปด ปีครับ สำหรับแจ็คสันถือเป็นการเสริมทัพรายที่สองของเชลซีในซัมเมอร์นี้ต่อจากคริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกู ปีกชาวฝรั่งเศสที่ย้ายมาจากไลป์ซิกครับ ทั้งนี้แจ็คสันโชว์ฟอร์มได้เข้าตาในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา โดยกระทุ้งไปทั้งหมด สิบสาม ประตู จากการลงเล่นให้บียาร์เรลรวมทุกรายการ สามสิบแปด นัด แจ็คสันติดทีมชาติเซเนกัลครั้งแรก ในการแข่งขันฟุตบอลโลก World Cup สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ครับ เมาริซิโอ ปอเชตติโน ผู้จัดการทีมเชลซีจะยังไม่หยุดเพียงแค่นี้อย่างแน่นอนครับ ยังคงต้องเสริมในแดนกลางและแนวรับอีก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ และสำหรับคนที่กดแล้วก็ขอบคุณครับ